สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมดั้มฟ์นะฮะพาไปกลิ้งก็พามา ไหว้พระที่วัด สารภีนะครับตำบลรั้วใหญ่อำเภอเมืองสุพรรณบุรีนะครับ อ่าก็จะเหมือนทั่วๆไปคือวัดเนี้ยคือผมเป็นคนเกิดวันพฤหัสนะครับผมก็จะ พระเป็นพระปางสมาธิเวลาผมไปไหว้ที่ไหนเนี่ยก็จะเจอแต่เป็นปางมารวิชัยปางสะดุ้งมารก็แล้วแต่ แต่พอดี เหมือนว่าที่เนี่ยหลวงพ่อใหญ่ที่เนี่ยถูกจริตกับผม แบบอ่าอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะผมเข้ามาที่นี่แล้วผมรู้สึกว่าผมสงบ ก็แล้วในวัดก็สวยชอบเข้ามาแล้ว ในวัดจะพูดถึงว่ามันอาจจะไม่สวยแหละแต่คือผมเข้ามาแล้วผมชอบแหละผมรู้สึกว่าเข้ามาที่นี่แล้วใจผมสงบ แล้วก็ไหว้ มาไหว้เรื่อยๆนะครับ ลองดูครับตอนนี้ เดี๋ยวผมจะพาดูนะครับถ้าเกิดสายมูก็จะมีพระพระ พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณมาลอดท้องช้างได้เดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วก็มี ตอนนี้ท่านหลวงพ่อทินะครับเจ้าวาดเขาก็ ทำ ท้าวเวสสุวรรณตัวนี้ส่วนตัวผมว่าผมมาไหว้ผมไหว้หลวงพ่อใหญ่ที่นี่เสร็จผมก็มาไหว้ ท้าวเวสเห็นคนแถวนี้เขาถูกหวยเยอะแต่ผมอ่ะไม่ถูกขอแล้วไม่ถูกแต่การงานดีขึ้น ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็ลองดูอันนี้เดี๋ยวผมจะพา พาเข้าไปดูหลวงพ่อใหญ่ นะครับไปนมัสการหลวงพ่อใหญ่ ในวิหาร
องค์ใด พระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกะเลสมาน บ่มีมน มีมองมัว หนึ่งใน พระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันพัว สุว คนทกำ จร องค์ใด ประกอบด้วย พระกรุณา ดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาละโอคากันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สุข เกษมสาร ชี้ทางพระ
ไหว้ ปู่พระอินทร์ไหว้ ท้าวเวสสุวรรณมีพระพงพระพรหมด้วยนะพระพรหมเราก็มี พระพรหมพระพรหมก็มี เรียกว่ามาวัดสารภีแล้วได้ครบเลย ถ้าจะให้ถูกต้องถ้าจะไหว้อะต้องมาถึงต้องไหว้พระก่อน ไหว้หลวงพ่อในโบสถ์ โบสถ์นี้เป็นโบสถ์มหาอุดหนึ่งเดียวในจังหวัดสุพรรณบุรี มีอายุกว่ากว่าร้อยปี กว่าร้อยปีแล้วก็ไปที่สถานหลวงพ่อ หลวงพ่อพุทธมุนีศรีมงคลหลวงพ่อใหญ่ ซึ่งเป็นปางสมาธิน่าจะหนึ่งเดียวในจังหวัดสุพรรณบุรีที่ประดิษฐานอยู่ในโบสถ์ เพราะว่าปางสมาธิเนี่ย จะไม่ค่อยมีจะมีก็คือหลวงพ่อโสธร ส่วนใหญ่พระประธานในโบสถ์จะเป็นปางสะดุ้งมารหรือเขาเรียกว่าปางมารวิชัย แต่ว่าวัดสารภีของเราเนี่ยเป็นปางสมาธิ สมัยอยุธยาตอนปลายน่าจะคิดว่าน่าจะสร้างตอนนั้น เพราะฉะนั้นญาติโยมที่ได้เดินทาง มาที่วัดสารภีเนี่ย โยมได้ไหว้ได้หลายอย่างก็คือไหว้หลวงพ่อหลวงพ่อใหญ่ในโบสถ์หลวงพ่อพุทธมุนีศรีมงคลแล้ว โยมก็ได้อธิษฐานจิตขอพรปู่ท้าวเวสสุวรรณ รุ่นบันดาลโชคลาภ แล้วก็ไหว้พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณไปลอดท้องพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณกัน เรียกว่าได้หลายอย่างและสถานที่วัดสารภีของเรานั้นเป็นสถานที่กว้างขวาง ญาติโยมที่จะนำคณะทัวร์นำรถบัสรถทัวร์มาลงก็มาหาสถานที่จอดรถได้ได้ง่าย ห้องน้ำเราก็มีพร้อม ที่ญาติโยมเห็นอยู่ด้านหลังนี้ ที่ช่างกำลังทำอยู่ด้านหลังของ ปู่ปู่ท้าวเวสสุวรรณนี้เป็นอาคารที่เรากำลังจะสร้าง เพื่อประดิษฐาน ปู่ท้าวเวสสุวรรณรุ่นบันดาลโชคลาภ ขนาด ของอาคารนี้ก็คือ กว้างสิบสองเมตร ยาวสิบสี่เมตร สี่สิบเซน เรียกว่าใหญ่พอสมควร ที่เราจะตั้งอยู่นั้นก็มีตรงกลางที่ที่เป็นแท่นปูนนั้นเราจะ ประดิษฐาน ปู่ท้าวเวสสุวรรณขนาด ห้าเมตรเก้าเซน ซึ่งเป็นเนื้อทองเหลืองทั้งองค์เลย และส่วนด้านข้างสองข้างนี้จะประดิษฐาน ปู่ท้าวเวสสุวรรณขนาดสองเมตรสามสิบเซนที่เราเห็นอยู่ด้านหน้าที่เป็นองค์ประธานของวัด องค์แรกที่เราเอามาให้ญาติโยมบูชาองค์เนี้ย ซึ่งเราเอามาตั้งแต่สองสามปีที่แล้วตั้งแต่ คนยังไม่นิยมมาไหว้กัน แต่ว่าขณะนี้เรามาตั้งไว้ชั่วคราวที่ญาติโยมเห็นนี้ตั้งชั่วคราวนะโยมนะเดี๋ยวโยมจะคิดว่าเอ๊ะทำไมมันสกปรกดูไม่สวยงามเพราะเราตั้งไว้ชั่วคราวก่อน เพื่อว่าทำตรงนี้เสร็จก็จะย้ายไปตั้งด้านในด้วย ก็คือที่สถานที่ตรงนี้ญาติโยมมาจะไหว้ปู่ ท้าวเวสสุวรรณสามองค์ด้วยกันองค์ใหญ่คือขนาดห้าเมตรเก้าเซนแล้วก็องค์เล็กสองเมตรสามเซนสององค์ ก็ขอให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ มีศรัทธา <coughs> อยากจะร่วมบุญ ในการสร้างอาคาร ประดิษฐานปู่ท้าวเวสสุวรรณรุ่นบันดาลโชคลาภ โยมก็มาร่วมบุญได้ตามกำลังศรัทธาก็ไม่ได้บังคับ ญาติโยมมาไหว้มาที่วัดสารภีให้ญาติโยมมาบริจาคที่วัดเลย จะได้เห็นสถานที่เราสร้างจริงเราจะไม่ได้ทำบัญชีให้ญาติโยมบริจาคหรอกก็คือไม่อยากรบกวนญาติโยมเห็นว่า เศรษฐกิจตอนนี้ญาติโยมก็ลำบาก แต่ถ้าญาติโยมอยากจะร่วมบุญกันคนละห้าบาทสิบบาท บาทสองบาทก็ได้มาร่วมบุญกัน เพื่อตรงนี้จะได้เป็นสถานที่ให้กับญาติโยม ได้มาสักการะบูชาเพราะว่าเป็นสถานที่เหมาะอยู่ตรงกลาง ใจกลางของวัด โยมมาก็จะได้เห็นส่วนกลางค่ำกลางคืนญาติโยมจะมาไหว้โยมเข้ามาได้ ซึ่งขณะนี้เราก็กำลังจะติดไฟให้กับญาติโยมได้มาไหว้กลางคืนก็มีดอกไม้ธูปเทียนทองแล้วแต่โยมจะทำบุญ ก็มาตั้งไว้ให้ญาติโยมปิดประมาณสามทุ่ม เพื่อญาติโยมจะมาขอโชคขอลาภก็ เจริญพรญาติโยมให้มามาไหว้กันได้ พูดง่ายๆก็มาไหว้กันได้ทั้งคืนแหละแล้วจะญาติโยมสะดวกโยมจะมาเวลาไหนก็ได้
ครับ
ธรรมชาติ
นี่ก็จะบูชาเราจะบูชาจุด ประทัดถวาย นี่ครับผมก็จะมาจุดประทัดเอาฤกษ์เอาชัยนะครับ คือจริงๆก็ขอไว้แหละว่าช่วงนี้ไม่ไม่ค่อยมีเงินนะครับหาเงินส่งค่ารถ พอดีว่า อยู่ๆก็มีรายได้จะเชื่อหรือเปล่าก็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 มันก็เป็นไปแล้วอะนะก็เลยมาจุด ถวายประทัด ครับผม มานี่เราก็เจ้าหน้าที่ก็จะทำการจุด แกะให้เรา ผมขอจุดเองได้ไหมพี่ ยืมไฟแช็กหน่อย <laughs> โอ้โห โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเป็นวิหารนะครับ ที่เป็นข้างหลังก็จะเป็น พระอินทร์นี่นะครับ พระอินทร์ทรงทรงช้างเอราวัณนะฮะ ถ้าสำหรับสายมูก็มาได้นะครับ มีที่ให้บูชาทั้ง ของนี่นะครับ เช่าบูชาแล้วก็ลอดท้องช้างเอราวัณได้นะฮะ อันนี้ใครที่ สายแบบ นี่นะฮะ ก็มาดูเลยสายมู มีทั้งช้างเอราวัณนี่นะครับ พระอินทร์ทรงช้าง อันนี้ ก็จะ นี่ครับ ลอดใต้ท้องช้างได้ครับ มีที่ให้ลอดนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมี มาถ้ามาเป็นฝั่งนี้ปุ๊บ เราก็จะมีอันนี้ด้วย เป็น พระพรหม ท่านที่บูชาพระพรหมที่นี่ก็มีนะครับ นี่ครับ ข้องดักทรัพย์นี่ ลองดูได้ครับ มาถวาย นะครับ ผู้ที่บูชาท่านท้าวมหาพรหมก็มาได้นะครับ เรามีตรงนี้ที่วัดเขาก็มีให้นะครับ ส่วนสายเช่าบูชาวัตถุมงคลก็ทางนี้เลย นี่แวบมาในสุพรรณเรานะครับ ถ้าเกิดมาซอยเก้าวัดนะครับ วัดพระนอนวัดพระลอยก็แวะ วัดสารภีได้ เลยเลยเลยวัดแคมานิดนึง เข้าซอยวัดพระธาตุเลยวัดแคมา นี่ก็เป็นของที่แล้วแต่ จะบูชากันนะครับ ครับผมเราก็เข้ามาแล้วนะครับในโบสถ์วัดสารภีนะครับนี่ข้างในก็หลวงพ่อใหญ่ ดูเผินๆแล้วก็จะคล้ายหลวงพ่อโสธรนะฮะ นะครับดูคล้ายๆหลวงพ่อโสธรเหมือนกัน ก็อันนี้ผมแนะนำมานะครับพอดีได้ได้ได้สนทนากับ หลวงพ่อนะครับเจ้าวาดท่านก็บอกว่าเออ ลองเข้ามาไหว้อะไรเงี้ยก็แต่คือผมเข้ามาหลายทีแล้วแล้วผมก็เหมือนว่าอยากจะเจอเอ๊ะ มาไหว้พระแล้วก็อยากเจอ พระด้วยอะไรเงี้ย ก็เจอได้เจอจริงๆอ่ะ อันนี้เราก็มาดูนะครับสวยงาม ผมไม่มั่นใจว่าสร้างตั้งแต่ยุคไหนนะครับสารภีนี้ แต่ผมว่า หน้าท่านยิ้ม ครับตอนนี้ผมก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับกับ ซึ่งวันนี้ก็ไกลมากไกลจากบ้านผมประมาณสักสองกิโลเห็นจะได้นะครับ นี่ครับเดินทางกลับแล้วครับฝากพี่น้องด้วยนะครับท่านใดที่อยู่แถวนี้ก็แวะเข้ามา ทำบุญได้ครับแวะเข้ามา อยู่นี่เองครับวัดซอยเก้าวัดสุพรรณบุรีนี่ครับอำเภอเมือง ครับผมตำบลรั้วใหญ่แวะเข้ามาได้ครับ เอาฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมครับ